KhunTao สะใภ้อียิปต์มาแล้วจ้า วันนี้นะคะก็มีเมนูใหม่มานำเสนอนะคะ นั่นก็คือมักกะโรนีไส้กรอกแบบอียิปต์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนประกอบสำคัญส่วนแรกนะคะ ก็คือไส้กรอกอาหรับค่ะ ที่ KhunTao และพ่อละมุดไปซื้อจากร้านขายเนื้อเมื่อวันนู้นนะคะ ก็จะบอกว่าถ้าเพื่อนๆที่ไทยเนาะอยากจะลองทำเมนูนี้นะ ใช้ไส้กรอกอีสานก็ได้ค่ะ KhunTao เชื่อว่ามันออกมาอร่อยแน่นอน เพราะรสชาติมันก็ไม่ได้แบบต่างกันมากนะ ในความรู้สึกของ KhunTao แล้วก็ถ้าใช้ไส้กรอกอีสานเนี่ยรสชาติก็จะออกมาถูกปากคนไทยค่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบต่อไปนะคะ ส่วนประกอบต่อไปที่ขาดไม่ได้เช่นกันนะคะ นั่นก็คือหอมหัวใหญ่ KhunTao เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กแล้วนะคะ KhunTao ใช้สองลูกกลางได้ค่ะ เพราะว่าจะทำปริมาณค่อนข้างเยอะในวันนี้นะคะ แล้วก็มีพริกค่ะ อันนี้จะเป็นพริกเม็ดใหญ่นะคะ แล้ว KhunTao ก็เอามาหั่นๆ อันนี้ใส่เพื่อสีสันที่สวยงามนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าอยากใช้เนาะ แล้วอยู่ที่ไทยเนาะ ก็สามารถใช้พริกหยวกได้นะคะ และส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ก็คือซุปก้อนค่ะ นานๆทีจะเห็น KhunTao ใช้นะคะ วันนี้จะมาใช้ค่ะ ต่อไปนั่นก็คือมักกะโรนีนะคะ KhunTao จะใช้แบบเล็กๆแบบนี้แบบสไตล์อียิปต์นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีหาไม่ได้ไม่เป็นไรใช้มักกะโรนีชนิดไหนก็ออกมาอร่อยเหมือนกัน แต่ส่วนตัว KhunTao เนี่ยชอบมากเลยแบบเล็กๆเนี่ยมันแบบเคี้ยวเพลินนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่อยู่เอมิเรตอยากจะหาซื้อนะคะ ก็จะมีขายที่คาฟู จริงๆตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปก็มีเหมือนกัน เพียงแต่ว่าต้องแบบหาดีๆนิดนึง เพราะว่ามันจะมีขายไม่เยอะนักอะค่ะ ก็ต้องดูดีๆนะคะ แล้วคุณจะเจอแบบนี้ก็จะเป็นแบบมักกะโรนีเล็กๆนะคะ คนอียิปต์นิยมใช้กันค่ะ และนี่ก็จะเป็นส่วนของเครื่องปรุงนะคะ KhunTao ก็จะใช้ tomato paste นะคะ ถ้าเพื่อนๆหาไม่ได้นะ ใช้มะเขือนะสักสองลูกแล้วก็มาบดมาปั่นให้ละเอียดนะคะ ใช้แทนได้ค่ะ แล้วก็มีพริกไทยมีเกลือค่ะ และอีกอย่างนั่นก็คือผักชีนะคะ ไว้สำหรับโรยหน้าแล้วก็ทำให้มักกะโรนีของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมมากขึ้นค่ะ แต่จริงๆเนี่ยที่ KhunTao เคยกินเขาก็จะใช้พาสลีย์นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีพาสลีย์ใช้พาสลีย์ดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันจะหอมมีเสน่ห์มากเลยค่ะ ไส้กรอกนี้นะคะ KhunTao ก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆกว่านี้นะคะ เพราะว่าชิ้นขนาดนี้ก็อาจจะใหญ่ไปเนาะ
ตอนนี้ไส้กรอกอาหรับของ KhunTao ก็ถูกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ชอบให้เป็นชิ้นเล็กนะ ก็ไม่ต้องหั่นค่ะ ทานแบบใหญ่ๆแบบนั้นเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะ KhunTao ก็ต้มน้ำไว้สำหรับลวกเส้นค่ะ น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่มักกะโรนีลงไปนะคะ แต่ก่อนจะใส่เดี๋ยวขอใส่เกลือลงไปก่อนเนาะ ใส่แบบนี้เลยอ่ะ จากนั้นก็ใส่มักกะโรนีของเราลงไป แล้วก็ใส่ลงไปอีกครึ่งหนึ่งนะคะ KhunTao ใช้แพ็คครึ่งนะคะ พอใส่ลงไปแล้วก็ต้องรีบคนนิดนึงเดี๋ยวมันจะติดกันนะคะ ตอนนี้นะคะมักกะโรนีของเราก็สุกใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยว KhunTao จะเอาไปกรองน้ำแล้วก็ล้างน้ำนะคะ
เมื่อเราได้เส้นมักกะโรนีแล้วนะคะ เราก็จะตั้งกระทะใบใหม่เลยนะคะ เพื่อที่จะทำการผัดค่ะ ตอนนี้กระทะก็ร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไส้กรอกไปเลยค่ะ ไส้กรอกนี้นะคะ จะมีแบบน้ำมันเยอะมาก มีมันเยอะมาก ดังนั้นก็คือไม่ต้องใช้น้ำมันเลยค่ะ เดี๋ยวคั่วไปสักพักเนี่ย น้ำมันมันก็จะออกมาเองนะคะ KhunTao ก็จะไม่รอให้น้ำมันออกมาเลยนะคะ จะใส่หอมลงไปเลยค่ะ แล้วเราจะคั่วไปด้วยกันเลยนะคะ เวลาผ่านไปสักพักนี่ก็จะเริ่มเห็นว่าน้ำมันเนี่ยออกมาแล้วนะคะ แต่ว่าไส้กรอกก็ยังไม่สุกดีนะคะ เราต้องคั่วให้มันแบบออกเกรียมๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ให้หอมเนี่ยหดตัวลงมากกว่านี้นะคะ ระหว่างนี้เอง KhunTao ก็จะใส่พริกลงไปเลยค่ะ พริกนี้ไม่เผ็ดนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเพื่อสีสันค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ KhunTao ก็จะใส่ซุปก้อนนะคะ จะบอกว่าเมนูนี้ KhunTao ชอบมาก ครั้งแรกที่ทานแล้วติดใจก็คือ เออน่าจะประมาณไม่กี่เดือนก่อนตอนที่พ่อละมุดพาไป ทานอาหารที่เขา ขายแซนด์วิช แล้วก็มักกะโรนีนะคะ กินแล้วคือพอทานจากร้านนั้นนะคะ เราชอบมาก อร่อยมาก ติดใจมากนะคะ ถึงขั้นต้องกลับไปเรียนรู้ที่จะทำนะคะ ก็ไป search เอาตามแบบ เว็บไซต์ต่างๆเนาะว่าวิธีการทำทำยังไง แต่ก็พอทำออกมามันก็รสชาติไม่เหมือนที่ร้านค่ะ แต่หน้าตาน่ะใช่ จากนั้นนะคะ KhunTao ก็เลยลองใช้ไอ้ซุปก้อนเนี่ยดู พอใส่ซุปก้อนลงไป อ้าวใช่เลย อร่อยเลยนะคะ ที่แท้ความอร่อยมันก็มาจากผงนัวก้อนนัวนี่เองค่ะ จากนั้นนะคะ KhunTao ก็จะใส่ tomato paste ลงไป และอย่างที่บอกค่ะ ถ้าไม่มีใช้มะเขือเทศปั่นเอานะคะ สองลูกก็พอ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่มักกะโรนีของเราลงไปเลยค่ะ เยอะเลยนะคะ เยอะเลย คนให้เข้ากันนะคะ ด้วยความที่ใส่เส้นเยอะไปหน่อยนะคะ สีก็ไม่ค่อยสวยงาม ก็จะเพิ่ม tomato paste ลงไปนะคะ ที่ทำเยอะไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่า จะให้ลูกเนี่ยทานสองมื้อเลยค่ะ แม่ขี้เกียจนะคะ หิวก็มาตักกินกันเอาเลยนะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการปรุงรสด้วยเกลือค่ะ ตามด้วยพริกไทยดำ และช่วงเวลานี้ก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งการชิมค่ะ อร่อยมากจริงๆ ชอบมากคือ KhunTao ชอบเมนูนี้มากนะคะ ใดๆก็ตามพ่อละมุดเคยบอกว่าเมนูนี้สามารถใส่น้ำตาลลงไปได้เล็กน้อยนะ ถ้าไม่ชอบให้มันแบบรสชาติเข้มไปอะไรอย่างเงี้ย สามารถตัดด้วยน้ำตาลได้เล็กน้อยนะคะ เอาล่ะ ปิดไฟเรียบร้อยแล้ว เราก็จะโรยหน้าด้วย เดี๋ยวเก็บไว้หน่อย ไว้ตกแต่งตอนตักใส่จานเสิร์ฟนะคะ และตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาแห่งการชิมให้ดูนะคะ ก็ชิมไปแล้วเนาะ แต่ตอนนี้จะกินให้ดูนะคะ นี่นะ อย่างที่บอกนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากแนะนำเมนูนี้จริงๆ โดยเฉพาะคนที่อยู่เอมิเรตนะ เวลาไปตามร้านขายเนื้อ หรือซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมคะ ก็จะเห็นแบบพวกไส้กรอกแบบนี้ อยากให้เอ่อลองซื้อมาทำดูนะ แล้วก็มาทำเมนูนี้ค่ะ แต่ใดๆก็ตามก็ไม่รับประกันว่าไส้กรอกทุกร้านเนี่ยมันจะอร่อยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องดูให้ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางร้านเนี่ยเคยซื้อมาก็เค็มมากไม่อร่อยนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยคิดว่าถ้าเป็นร้านของซีเรียส่วนมากรสชาติจะดีงามมากเลยค่ะ ก็เนี่ยนะคะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เพื่อนๆที่อยู่เอมิเรตสามารถทำได้ และถ้าเพื่อนๆที่ไทยอยากจะลองทำนะ แนะนำจริงๆ ไส้กรอกอีสานใช้ได้แน่นอนค่ะ เอามาทำแบบนี้นะคะ แล้วคุณจะได้มิติใหม่แห่งการกินไส้กรอกอีสานค่ะ ก็นั่นแหละค่ะอยากให้ลองทำนะ คือมันอร่อยอะ่ะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านอ่ะก็อาจจะแบบคุ้นชินกับการกินมักกะโรนีรสชาติหวานๆแบบบ้านเราเนาะ ก็เหมือน KhunTao เนี่ยแหละ แต่พอมาอยู่ที่นี่นะคะ ได้ลองแบบมักกะโรนีหรือว่าสปาเกตตีแบบหลากหลายรสชาติ เราก็ได้เรียนรู้ว่าแบบเฮ้ย มันไม่จำเป็นต้องเป็นรสชาติหวานก็อร่อยได้นะคะ ด้วยเหตุนี้เองนะ KhunTao ก็เลยแบบชื่นชอบทานมักกะโรนีหลายๆรสชาติหลายๆแบบนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูมักกะโรนีที่ KhunTao ชื่นชอบมากจริงๆ แล้วก็อยากจะบอกว่าเวลาที่ทำเองเนี่ยมันจะดีกว่าตรงไหนรู้ไหมคะ มันมันจะน้อยมาก เราจะควบคุมความมันได้ เวลาเราซื้อที่ร้านอะของที่นี่นะ คือมันมันค่อนข้างจะเยอะมากเลย เวลากินเนี่ยอร่อยไปก็รู้สึกผิดไปค่ะ แต่พอเราเอามาทำเองเนี่ยเราก็จะควบคุมได้ จะเห็นว่าความมันเนี่ยน้อยมากเลยนะคะ เห็นไหม เพราะว่า KhunTao ไม่ได้ใส่น้ำมันเลย ใช้แต่น้ำมันเอ่อไอของไส้กรอกเนาะ แล้วก็ใส่เส้นมักกะโรนีไปเยอะด้วยแหละ มันก็เลยแบบแทบจะไม่เห็นน้ำมันเลยเนาะ และนี่แหละค่ะคือมักกะโรนีไส้กรอกสไตล์อียิปต์นะคะ อยากให้เพื่อนๆไปลองทำจริงๆค่ะ และอย่าลืมนะคะ ต้องใส่ซุปก้อนค่ะ เพื่อความอร่อยนัวแบบ original นะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ KhunTao ก็ต้องขอลาก่อนนะคะ ไม่ใช่อะไรต้องรีบไปทำความสะอาดค่ะ เพื่อนลูกสาวจะมานะคะ มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ KhunTao ก็ต้องรีบไปผักชีโรยหน้าโดยด่วนเลยค่ะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะชื่นชอบกันและอย่าลืมไปลองทำนะแนะนำจริงๆเอาไส้กรอกอีสานมาทำแล้วก็ช่วยส่งรูปมาให้ดูพร้อมกับรีวิวนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงชอบไหมนะคะเอาละค่ะ KhunTao ไปจริงๆแล้วนะคะ อย่าลืมสโลแกนของ KhunTao นะคะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้จ้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ